ม้าเนี่ยก็เปรียบเสมือนคนในครอบครัวของซอเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นเหมือนน้องชายคนเล็ก น้องสาวคนเล็กอีกคนหนึ่งเลย เวลาเราจะไปไหนเราจะทำอะไรเราก็คิดถึงเขาตลอดเวลา แล้วยิ่งเราได้เล่นกีฬากับเขาแล้วเนี่ยเราก็เหมือนเล่นกีฬากับคนในครอบครัวของเราเอง เราก็มีความสุขทุกๆครั้งที่ได้ขี่ม้า